เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาที่บ้านสิงหไคล ถนนสิงหไคล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย นายนรศักดิ์ สุขสมบูรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย กล่าวให้การต้อนรับและพบปะสื่อมวลชนจากส่วนกลางกรุงเทพมหานครและในท้องถิ่นจังหวัดเชียงราย ในกิจกรรมสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์การขับเคลื่อนเมืองเชียงราย เมืองสร้างสรรค์ด้านการออกแบบและขับเคลื่อนการเป็นอุทยานธรณีโลกของ UNESCO โดยมีนายชูวิทย์ มิตรชอบ รองผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชน หรืออพท. ได้กล่าวว่านอกจากจังหวัดเชียงรายจะได้รับการรับรองจาก UNESCO ให้เป็นสมาชิกเมืองสร้างสรรค์ด้านการออกแบบในปี 2566 แล้ว ทางอพท. จะได้ร่วมกับกรมทรัพยากรธรณี อบจ. เชียงราย และคณะกรรมการอำนวยการอุทยานธรณีเชียงราย เพื่อนำพาเชียงรายมุ่งเป้าไปสู่การเป็นเครือข่ายอุทยานธรณีระดับโลกของ UNESCO อีกด้วย